หลังจากที่เอาทิชชู่นะครับชุบน้ำยาเร่งรากไป พันงากม่วงข้างเทิงนะครับที่เข้าขูดเดือจะเลือดออกเรียบร้อยนะครับก็เอาตุ่มตอนครับพี่น้องครับข้างในเป็นขุยเผาแช่น้ำแช่น้ำยาเร่งรากเอาไว้สองสามอาทิตย์ครับพี่น้อง มันก็จะมีความชุ่มชื้นครับใช้มีดหรือคัตเตอร์นะครับกรีดตรงกลางลงมาจากเครื่องลงล่างครับบีจักหน่อยครับให้เป็น แบ่งออกจากกันหลังจากนั้นก็เอาตุ่มตอน ที่เฮามัดจุกฟางข้างเทิงนะครับเอาขึ้นข้างเทิงครับพี่น้องใส่เสือกฟาง มัดนะครับประมาณสองรอบนะครับดึงให้แน่นนะครับ ดึงให้แน่นๆครับพี่น้องมัดข้างเทิงก่อนครับ แล้วก็ผูกให้เรียบร้อยนะครับ นะเรียบร้อยครับพี่น้องหลังจากนั้นก็เอาเชือกฟางนะครับอีกเส้นหนึ่งครับ มามัดข้างล่างข้างล่างต้องดึงแห้งๆนะครับให้เพิ่นให้เป็นคือมัดข้าวต้มครับพี่น้องให้แน่นๆนะครับเพื่อ กัน ตุ่มตอนโยกนะครับเดี๋ยวหักสิหักครับพี่น้องให้แน่นๆครับ แค่นี้ครับเรียบร้อยครับเดือนหนึ่งมาเบิ่งผลครับพี่น้องครับ